ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาพบกับกวางนะคะ ช่อง Kwang Tarot ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นดวงความรักของชาวธาตุดินค่ะ ธาตุดินมีราศีมังกร ราศีพฤษภ แล้วก็ราศีกันนะคะ ในคลิปนี้นะคะจะเป็นคำทำนายระหว่างวันที่ 15 ถึงวันที่ 31 สิงหาคม 2567 นะคะ ก็จะเป็นดวงโดยรวมทั้งหมดไม่ได้อ้างอิงถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ ดังนั้นมันอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ดูได้ทุกสถานะเลย ไม่ว่าคุณจะเป็นคนโสดความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คนมีคู่ก็ดูได้ค่ะ ในช่วงแรกเนี่ยกวางจะเปิดถึงสถานการณ์ความรักก่อนเนาะ ถ้าสถานการณ์ความรักที่กวางเปิดเนี่ยมันตรงกับช่วงชีวิตคุณในช่วงนี้นะคะ หรือว่าที่ผ่านมา ก็สามารถดูได้ตลอดทั้งคลิปเลยนะคะ ใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวกวางนะคะ ตอนนี้กวางเปิดรับดูดวงส่วนตัวเนาะ ก็สามารถสแกน QR code ตรงนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าจะจิ้มลิงก์ด้านล่างก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้นะ กวางฝากกดไลค์นิดนึงนะคะ แล้วก็กดติดตามกันเนาะ เป็นกำลังใจให้กันค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ มาดูความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขากันค่ะ ว่าช่วงนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ มีไพ่ The Fool ค่ะ ตามด้วย Chariot นะคะ แล้วก็ 6 เหรียญค่ะ คนที่คุณคุยอยู่นะคะ อาจจะเป็นชาวราศีกรกฎก็ได้นะ หรือว่าอาจจะเป็นคนที่ อยู่ต่างถิ่นต่างแดนนะคะ เป็นคนต่างชาติต่างภาษาก็ได้นะคะ หรือว่าเรารู้สึกว่าเรากับเขาเนี่ยมันมีความต่างกันค่อนข้างเยอะแบบนี้ก็ได้นะคะ ในความสัมพันธ์เนี้ยกวางมองว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ใครคนหนึ่ง ใช้ชีวิตอิสระจนลืมไปว่ามีคู่ มีแฟน มีคนที่คุยอยู่อะไรแบบนี้นะคะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่รู้สึกถึงความไม่เท่าเทียมกันค่ะ เพราะว่ามันมีไพ่6เหรียญขึ้นมาเนาะ มันมีบางอย่างที่ คุณอาจจะทำเพื่อเขามากๆ แล้วเขาอาจจะไม่ได้สนใจคุณสักเท่าไหร่ เห็นไหมว่ามีไพ่เดอะฟูลขึ้นมา ทำ เหมือนเขาแบบ มีความสุข enjoy กับตัวเขาเองมากๆ โดยที่ไม่ได้คำนึงถึงว่าคนรอบข้างจะรู้สึกยังไงนะคะ คือแบบหลั่นล้าไปวันๆอะไรแบบนี้นะคะ บางคนบางคู่เนี่ยอาจจะมีปัญหาเรื่องที่เขาไปเที่ยวเยอะ เที่ยวเยอะมาก เที่ยวจนแบบว่าเนี่ยเพราะมีไพ่2ใบเนี้ยนะคะ เนี่ยไปเที่ยวเดินทาง แล้วไม่ได้คำนึงว่าไอคนที่มันรอเนี่ยมันจะรู้สึกแบบไหนนะคะนะใครมีประสบการณ์แบบนี้สามารถเม้นมาได้นะคะ มาต่อค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อเนอะส่วนคนโสดนะคะกวางมองว่าเดี๋ยวอาจจะมีคนเข้ามานะคะ คนที่แบบเหมือนทำบุญมาร่วมกันนะคะ เข้ามาในชีวิตเราเนี่ย แต่กวางยังมองว่าคนโสดเนี่ยยังคง enjoy อยู่ ยังคงรู้สึกว่า ยังคง happy กับการอยู่คนเดียว อะไรแบบนี้นะคะไม่ได้อยากที่จะมีพันธะความสัมพันธ์มากมากมากนักแต่ก็อยากคุยอ่ะ แต่ก็อยากคุยไปเรื่อยๆนะคะ ไปต่อนะว่าความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเป็นยังไงบ้างคะขอให้ไพ่บอกมานิดนึงนะ มีไพ่6ไม้ค่ะตามด้วยเด็กถือดาบนะคะแล้วก็9เหรียญค่ะเห็นไหมคนโสดก็ยังรู้สึกว่ายังอยากโสดอยู่ยังแฮปปี้กับตัวเองมากๆหาเงินมาได้ก็อยากที่จะปรนเปรอตัวเองนะคะ อยากที่จะแต่งตัวทำนู่นทำนี่อะไรไปเรื่อยๆค่ะไม่ได้อยากที่จะมีพันธะเพราะไม่อยากที่จะหงุดหงิด นะมันขึ้นมาว่าไม่อยากที่จะหงุดหงิดคนอื่น ไม่อยากที่จะมีอารมณ์เลยนะคะ ยังอยากเดินทางท่องเที่ยวไปเรื่อยๆนะ ส่วนสำหรับคนที่เป็นความสัมพันธ์ ไม่ชัดเจนมีคู่หรืออะไรแบบนี้นะ ความคิดว่า คู่ของคุณในช่วงนี้อาจจะมีการเดินทางเยอะจะไปเที่ยวไปทำงานหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะแต่พอไปเที่ยวไปทำงานแล้วแต่มันอยู่ห่างกันไกลเกินไปเนี่ยมันเกิดความหงุดหงิดซึ่งกันและกันตัวคุณก็อาจจะหงุดหงิดเขาที่เขาไม่ได้ดั่งใจเขาก็อาจจะหงุดหงิดคุณเช่นเดียวกันนะคะเขาก็อาจจะหงุดหงิดใจกับคุณว่าเอ้ยทำไมขี้ระแวงจังทำไมขี้หงุดหงิดจังหรืออะไรแบบเนี้ยนะคะ ก็อาจจะเป็นไปได้นะมาต่อค่ะว่าความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาจะเป็นยังไงบ้างเนาะมาดูกันค่ะเห็นไหมว่า ต้องหงุดหงิดใจกันจริงๆเนาะก็มีไพ่อัศวินถือดาบขึ้นมานะคะนี่เห็นไหม ความหงุดหงิดนะอยากจะจู่โจมทุกๆอย่างเลยนะคะในช่วงนี้หงุดหงิดง่ายใจร้อนขี้โมโหนะคะอาจจะเป็นตัวคุณก็ได้อาจจะเป็นตัวเขาก็ได้นะ คนที่เข้ามาคุยกับคุณนะคะหรือว่าคนที่คุณกำลังคุยอยู่เนอะอาจจะเป็นชาวธาตุลมก็ได้นะธาตุไฟก็ได้ค่ะธาตุลมมีราศีกุมราศีมิถุนแล้วก็ราศีตุลค่ะส่วนธาตุไฟก็ราศีเมษสิงห์ธนูเนอะสามารถดูวันที่ด้านล่างนับแบบโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะกวางลงวันที่ไว้ให้แล้วค่ะ บางครั้งอะความรักความสัมพันธ์เนี้ยมันออกแนว เหนื่อยๆไหมเหนื่อยๆเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งนะคะเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งอาจจะเพราะว่าเซ็งเพราะว่าเขาที่หลั่นล้าเกินไปไม่ได้แคร์เรามากเท่าไหร่หรือว่าอาจจะเซ็งที่ว่า ทำแต่งานเหลือเกิน ทำแต่งานแล้วเราไม่รู้จักแบ่งเวลาเนอะว่าอันไหนคืองานอันไหนคือครอบครัวอันไหนคือแฟนอะไรแบบเนี้ยนะคะนะมันก็อาจจะมีอารมณ์แบบนั้นขึ้นมานะ แล้วการที่บางคู่บางความรักบางความสัมพันธ์เนี่ยนะคะ อาจจะเอาเรื่องงานกลับมาที่บ้าน กลับมาที่บ้านแล้วยังไงเอ่ยหงุดหงิดค่ะนะหงุดหงิดกับคนรอบข้างค่ะหงุดหงิดกับตัวเราอะไรอย่างเงี้ยทำให้คุณรู้สึกแบบ ทำไมเธอต้องมาเอาอะไรมาลงที่ฉันตลอดอะไรแบบนี้นะคะ อาจจะเป็นไปได้เนาะมาดูต่อค่ะความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามีอะไรอีกเนาะ อ่ะเมื่อกี้กวางก็ลืมพูดถึงคนโสดไปเนื้อคนโสดนะก็อาจจะมีคนเข้ามานะคะแต่ว่าไพ่ก็มาเตือนอยู่นะ7เหรียญนั่นหมายถึงว่าให้ลองชั่งใจดูก่อนนะคะอย่าเพิ่งแบบไปเต็ม 100% แต่ยังไงตอนนี้นะคะดูเหมือนชาว ธาตุดินเนี่ย หลั่นล้าอยู่แล้วอะ่ะ โสดก็คือยังอยาก enjoy ชีวิตยังชอบหาเงินอยู่เนาะชอบแบบว่าใฝ่ถึงความมั่นคงอยู่นะคะดังนั้นก็เลยอาจจะแบบ ไม่ได้ผลีผามในเรื่องความรักมากนักแหละงั้นก็ไม่ต้องเตือนมากจริงไหม มาต่อนะคะไพ่ชุดสุดท้ายนะที่วางเปิดมานะคะมีไพ่2ไม้นะคะเด็กถือถ้วยค่ะแล้วก็ ราชินีถือดาบค่ะ คนที่คุณคุยอาจจะเป็นชาวธาตุน้ำก็ได้นะธาตุน้ำก็ราศีมีนราศีกรกฎแล้วก็ราศีพิจิกค่ะ มองว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ ห่างกันน่ะ อาจจะอยู่ใกล้กันใจห่างกันก็ได้นะคะหรือว่าเขาอาจจะไปทำงานต่างถิ่นหรือว่ามันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มันเป็น long distance เนอะ เขาอยู่แบบอีกฟากโลกนึงอีกซีกโลกนึงอีกเวลานึงอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้นะคะพอมันอยู่ห่างกันไกลมันก็ไม่ได้แบบ ไม่ได้มีความหวานเนี่ย บางทีตัวคุณนั้นก็อยากจะรู้สึกอยากจะออดอยากจะอ้อนเนอะอยาก จะอ้อนอยากจะเป็นเด็กอยากจะแบบเป็นเด็กน้อยแบบ puppy love ด้วยกันแต่ว่ามันอยู่ห่างไกลกันมันจะทำยังไง นะคะพอมันอยู่ห่างไกลกันเนี่ยเราก็มีความแบบหงุดหงิดใส่เขาด้วยเขาก็หงุดหงิดใส่เราด้วยนะคะ กวางคิดว่า ในช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยของชาวธาตุดินเนี่ยถ้าคนเป็นคู่กันความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกันนะก็มีแต่หงุดหงิดกันไปเรื่อยๆเนอะเอาแต่อารมณ์ของตัวเองเป็นที่ตั้งซะส่วนใหญ่นะคะอ่ะแต่เดี๋ยวเราไปดู ทิศทางความรักนะว่าใครที่ไม่ชัดเจนมีโอกาสที่จะชัดเจนไหมนะคะหรือว่าที่มันชัดเจนอยู่แล้วเนี่ยมันจะพัฒนาไปอีกขั้นหรือเปล่านะคะเดี๋ยวเราไปดูกัน มาดูทิศทางความรักระหว่างคุณกับเขากันค่ะว่าเป็นยังไงบ้างว่าขอไพ่นิดนึงเนาะมีไพ่3เหรียญจ้า3ถ้วยค่ะ แล้วก็10ดาบค่ะ กวางมองว่าเรื่องราวต่างๆที่มันเกิดขึ้นที่มันทำให้เรารู้สึกว่าตะขิดตะขวงใจ สงสัยมากมายหรือว่าอาจจะรู้สึกน้อยอกน้อยใจในความสัมพันธ์นะคะ ถ้าคุณได้มาคุยกันได้มาเคลียร์กันนะคะได้มาพูดแบบบอกเขาไปเลยว่าคุณต้องการอะไรต้องการให้เขาทำแบบไหน แบบเธอฉันขอเวลาแบบ วันละประมาณ อย่างนี้ดีกว่า เธอฉันขอแบบว่าอาทิตย์นึงเนี่ยพาฉันไปทานข้าวหน่อยได้ไหมสักแบบ2 ครั้งต่อวีคอะไรอย่างเงี้ยได้ไหมอะไรแบบเนี้ยคือบอกไปเลยว่าต้องการอะไรนะคะ แล้วมีโอกาสที่ความต้องการนั้นน่ะที่คุณขอไปที่คุณ request ไปอ่ะมีโอกาสที่จะได้ นะมีโอกาสที่จะได้ สำเร็จ3เหรียญ3ถ้วยนะคะ10ดาบ10ดาบนี่คือความ ปัญหา นะปัญหาที่คุณเคยมีต้องเอามาพูดต้องเอามาแก้ไขถ้าไม่แก้ไขมันไม่มีทางสำเร็จมันไม่มีทางที่จะเข้าอกเข้าใจกันได้นะคะ มาต่อกันนะว่า ทิศทางความรักความสัมพันธ์เมื่อมาคุยกันแล้วเนี่ยนะคะมันจะดีขึ้นแบบไหนมันจะเป็นยังไงบ้างนะ มีเด็กถือดาบค่ะแล้วก็ตามด้วยเลเวอร์ค่ะแล้วก็ ราชาถือเหรียญนะกวางมองว่าเมื่อมาพูดคุยแล้วนะคะความสัมพันธ์นี้มีโอกาสที่จะกลับมาหวานชื่นต้องแบบเซ็นเซอร์นิดนึง เซ็นเซอร์ Lover วันนี้นึงนะคะวันนี้ไพ่ Lover ขึ้นมา กลับมาหวานชื่นนะ เมื่อมีเวลาให้กันเมื่อเวลาที่คุณมีเวลาอยู่ใกล้กัน พยายามพูดคุยกันให้ได้มากที่สุดไม่ใช่ว่าอยู่ด้วยกันห้องเดียวกันแต่เหมือนแบบ อยู่กับคนละโยชน์อ่ะ ต่างคนต่างเล่นมือถืออะไรแบบเนี้ยพยายามหากิจกรรมร่วมกันค่ะ ถ้าอยู่ในห้องเดียวกันมีทีวีใช่ไหม ไม่ค่อยได้คุยนะคุยกันไม่เป็นเนาะ ดูทีวีค่ะดูหาเรื่องที่เรารู้สึก ชอบเหมือนกันแล้วดูด้วยกัน วิเคราะห์ตัวละครอะไรก็ว่ากันไป นะมันได้อรรถรสอีกแบบนึงนะคะมันจะได้ใกล้ชิดกันด้วยนะคะนั่งด้วยกันนะบางทีมันอาจจะไม่จบเรื่องด้วยซ้ำนะคะ นะต้องหากิจกรรมร่วมกันทำนะคะรู้ไหม เนี่ยชาวธาตุดินเนี่ยอาจจะเป็นคนที่แบบแสดงความรู้สึกไม่เก่งไง แสดงความรู้สึกไม่ได้ไม่เหมือนชาวธาตุน้ำธาตุน้ำแสดงความรู้สึกเก่งนะแถมรับรู้ด้วยว่าคนข้างๆเนี่ยรู้สึกอะไรแต่ธาตุดินไม่ใช่ค่ะ ธาตุดินข้างๆรู้สึกอะไรหน้าบึ้งเป็นตูดนี่ยังไม่รู้เลยนะคะยังไม่รู้เลยว่าเขารู้สึกอะไรนะ นะอ่ะมาต่อกันนะคะกวางขอดูหน่อยค่ะว่า แล้วความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงต่อเนาะ มีไพ่ อะไรเนี่ย ไพ่ Hierophant นะคะแล้วก็ตามด้วย The Sun แล้วก็ตามด้วย High Priestess นะคะคุณกับเขาเนี่ยมันเป็นไพ่คู่กัน ต้องบอกว่า2ใบเนี่ยมันเป็นไพ่คู่กัน นะ เนี่ยการที่คุณ มีกิจกรรมร่วมกันทำพัฒนาแบบร่วมกันเนอะ ความคิดว่า มันเป็นเป้าหมายที่ดีมันเป็นทางออกที่ดีนะแล้วความสัมพันธ์เนี้ยมันจะแบบ จะใช้คำพูดยังไงอะ มันจะมีความเร่าร้อนขึ้นมา <laughs> มันจะมีความเร่าร้อนขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะแบบจุดไฟ <laughs> จุดไฟให้อีกครั้งหนึ่งนะอันนี้ก็คือทิศทางความรักกวางบอกเลยค่ะว่ามันไปทางที่ดีมากๆเลยนะสำหรับชาวธาตุดินในครึ่งเดือนหลังเดี๋ยวเราเปิดต่อเลยนะเปิดต่อเลยนะคะกวางขอสับไพ่นิดนึงแล้วกันนะคะปกติกวางจะแบบพักดื่มน้ำนิดนึงไงแต่เดี๋ยวเราไปต่อเลย ใครที่อยากดูดวงส่วนตัวกวางนะคะจิ้มลิงก์มาได้เลยไม่ต้องกลัวนะคะกวางใจดีนะ จิ้มลิงก์มานะคะหรือว่าจะสแกน QR ตรงด้านเล่มนี้ก็ได้ค่ะกวางขอนิดนึงค่ะว่าความสัมพันธ์ไม่ใช่ค่ะ เขารู้สึกยังไงกับคุณคะ นี่แอบยิ้มเลยนะไพ่ขึ้นมาแอบยิ้มยังไม่บอกนะว่าเป็นไพ่อะไร นะคะ มีไพ่ Lover นะคะแล้วก็ Tower นะคะแล้วก็ราชินีถือดาบค่ะ ถามว่าเขารู้สึกยังไงเขาก็รู้สึกดีมากๆในการอยู่กับคุณแต่บางครั้งอ่ะการที่คุณหุนหันพลันแล่นหรือว่าเขาเดาอารมณ์คุณไม่ถูกอ่ะ เขาก็กลัวนะ เขาก็กลัวนะเวลาแบบอยู่ๆคุณแบบว่าตะโกนใส่เขาหรือว่าตวาดใส่เขาอะไรเงี้ยเขาก็กลัวนะดังนั้นเราอาจจะต้องแบบ soft นิดนึง นะคะ soft นิดนึง เห็นไหมไพ่ Lover ขึ้นมาอีกแล้วค่ะความสัมพันธ์นี้มันสามารถกลับมาแบบเป็น เหมือนรักแรกได้อะ ถ้าเราพยายามเข้าใจอีกฝ่ายแล้วก็ปล่อยเรื่องราวอะไรที่มันจุกจิกจู้จี้อะลงไป นะคะมาอีกนิดนึงนะคะว่า ยังไงดีอะนะคะ ขอเป็นไพ่ แนะนำแล้วกันนะคะแนะนำขอไพ่แนะนำให้กับความรักความสัมพันธ์นี้หน่อยค่ะหรือว่าแนะนำให้กับคนที่มาดูคลิปนี้ค่ะThe Wheel of Fortune นะคะ Fortune 7ไม้5เหรียญตามด้วยอัศวินถือถ้วยค่ะแล้วก็ Hermit ค่ะ กวางมองว่าคำแนะนำที่ไพ่ขึ้นมาเนอะ The Wheel of Fortune นั่นหมายถึงว่าชีวิตคนเราอ่ะมันมีขึ้นแล้วมีลงเนอะมันมีสว่างแล้วก็มีมืดนะ บางทีมันอาจจะต้องอยู่ที่จังหวะเวลาด้วยค่ะสำหรับคนที่เป็นคนโสดแล้วพยายามที่จะมองหาความรักอะไรใหม่ๆ แล้วมันยังไม่เข้าตาสักที ต้องรอเวลา รอให้มันแบบ เวลาที่มันแบบ right time อ่ะแล้ววันนั้นอ่ะคนคนนั้นมันจะมานะคะ ส่วน อื่นๆนะคะกวางมองเห็นว่าความรักความสัมพันธ์อ่ะบางทีมันจะเงียบ เงียบเกินไปไม่ได้ เหมือนบางทีเรามีปัญหาเนอะ แล้วก็ โอเคปล่อยไปไม่พูด ไม่อยากที่จะรื้อฟื้นหรือว่าไม่อยากที่จะให้อีกฝ่ายรู้สึกไม่ดี แล้วเราก็ไม่อยากที่จะคุย อยากที่จะเงียบแล้วมันปล่อยไป นี่คือสไตล์ธาตุดินอยู่แล้วนะ เงียบแล้วก็ปล่อยไป บางทีการเงียบแล้วมันปล่อยไปอ่ะ มันไม่ได้ไง บางทีเราต้องไฟ เข้าใจไหมเราต้องไฟเพื่อสิ่งต่างๆ เราอยากได้อะไร เราอยากได้ในตัวเขาใช่ไหม เราอยากให้เขาอยู่ตรงนี้ใช่ไหม เราต้องไฟ ในการที่พยายาม เวใดเวหนึ่งให้เขารู้สึก ให้รู้สึกว่าการมีเราอยู่นั้นมันดี ทำอะไรก็ได้อะที่ไม่ใช่อยู่เฉยๆอะ คุณจะปล่อยให้เขาเข้าใจผิดในเรื่องของคุณไป อันนี้มันก็อาจจะแบบไม่ค่อยโอเค เราอาจจะต้องไปบอกเขาไปพูดเขาเลย โชว์แสดงตัว เธอฉันอยู่ตรงนี้นะ ฉันเป็นแบบนี้นะ อะไรแบบนี้ค่ะ แสดงตัวให้เขาเห็น คือเราต้องไฟท์ความรักนั้นน่ะ ไฟท์เพื่อให้ได้มานะคะ แล้วก็ความรักครั้งนี้มันจะดีขึ้นนะ อะไรที่มันแบบ จมทุกข์เกินไปแล้วไม่พูดไม่จาเนี่ย คนที่เจ็บปวดมากที่สุดเลยก็คือตัวคุณเองนะคะ เพราะการที่แบบไม่พูดเลย นิ่งเงียบเลยนะคะ วันหนึ่งเขาไปแล้วอ่ะ เราจะไปเรียกเขากลับมาความรู้สึกมันไม่เหมือนเดิมแล้วอ่ะ นะ ณ ตอนนี้มันยังพูดได้อ่ะ พูดเถอะ มีอะไรก็พูดเถอะนะคะ อ่ะ อันนี้ก็คือจบไปแล้วของชาวธาตุดินนะ ขอบคุณมากๆเลยที่เข้ามาดูคลิปนะ ไม่รู้ว่าใครจะดูจบหรือเปล่า วันนี้กวางก็เบลอๆนิดนึงนะคะ อ่ะ ขอบคุณนะคะที่ดูจนจบนะคะ วันนี้กวางไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย